ลูกพี่ ลูกพี่ เฮ็ดหยังน่ะ เอ้า ไปนอนเกือกหยังอยู่นั่น มานี่ มานี่ มานี่
แม่นหยัง มึงสิไปไส
โอ้ ว่าสิไปเฮ็ดงาน เห็นเจ้านอนเกือกอยู่นั่น ว่าเฮ็ดหยังอยู่ ว่าเป็นหยัง
บักแต้ว่านี่ล่ะ
บ่ คือสิขัวคักเนาะ
โอ้ย ขนบักแต้
โอ้
กำลังวิจัยแดดอยู่
แดดมันแฮงเด้
สู้แดดครับ
อย่าไปเล่นคักเด้ อย่าไปเฮ็ดคักเด้
มึงไปไส
ว่าสิไปเฮ็ดงานครับลูกพี่
เฮ็ดงานบ่
ครับ ครับ เดี๋ยวมื้อหน้าเด้อ โอเค มื้อหน้าจังสิมาแวะใหม่ ไปเด้อลูกพี่
เออ ไป ไป ไป
ครับ ครับ ครับ
แดดแฮงก็ต้องวิจัยตั๊ว คนอยู่ไฮ่อยู่นาจังซี่แหละ เอาลูกน้องก็มีงานเฮ็ดประจำเนาะ บ่คือกูเนาะ บ่มีงานประจำเลย บ่มีหยังเป็นหลักเป็นแหล่ง อยู่ตามไฮ่ตามนา วาสนากูได้ส่ำนี้บ่ เขาได้เงินดอกเงินเดือน เดือนละ 2-3 หมื่น ว่าเจ้าของละเสียหญ้า ขอเมีย 5 บาทก็บ่ให้
เอ้า ผู้พัน
เอ้า จ่า ว่าไง
อิหยังเลยนี่
โอ้ย อยู่นาเด้อ
ฮะ
อยู่นา
นอนนา
แม่นหยัง
มันนั่งแต่เมื่อคืนพุ่นน่ะ
โอ้ย คนนอนนานะ ไอ้หนุ่มนอนนา
โอ้ยเนาะ
แล้วอาบน้ำอยู่เขาป้ามันป่าได้กิน
บ่
โอ้ จ่า
อิหยัง
เรื่องหลอนจ่า
เออ
เป็นตาย้านนี่เมื่อคืนดิ ตี 3 เขาลุกไปเยี่ยว เขาย่างเข้ากอไผ่ ได้ยินเสียง
เสียง
เจ้าฮู้ว่าเสียงหยัง มีไฟแวบแวบแวบพร้อมคืน
ไฟหยัง
จักคือกัน ตี 3 ไหมจ่า ข้อยนั่งขี้อยู่กอไผ่ ป่าไผ่น่ะ
เออ
ข้อยนั่งขี้ก็กำลังไต่อะ ไต่อันนี้ข้อยแนมเบิ่ง ลุกขึ้น
เออ
ย่างไปกอไผ่ เจ้าฮู้ว่าแม่นหยัง
อิหยัง
บาง บางแป๊ก
โอ้ย ห่ามึงเอ้ย บาง
บางแป๊ก
มันมีแสงพร้อมบ่
มีแสงเอาเนาะ
ว้าย
มันถืกแบตข่อย
เอ้ย
เลยตื่นหมด ข่อยนึกว่าสายสืบ
โอ้ สมพ่อหลอนซั่นดอก
ก็หลอนแต่เนาะ เอ้ย ยังบ่ทันได้จบ
มีหยังอีก
มีอีก
มีหยัง
ตี 5 ลุกมาหดผักในสวน กำลังตักน้ำใส่โอ่งไว้ ได้ยินเสียง
เสียงอีหยังอีก
ฮู้ว่าเสียงคน ขนคิงลุกเลย กำลังหดน้ำก็ซึ้งอย่างนี้เลย ซึ้งจึกเลย เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลัง ถืกแท้ๆ ถืกแท้ๆ
เนี่ย
เนี่ย ฮู้มาหยัง นกกระปูด
โอ้ยเนาะ
นกกระปูดฮ้องตั้งตี 5 จ้า
โอ้ย มันก็ฮ้องตั๊วเนาะ แต่เช้ามันก็นั่นแหละเนาะ
แม่นเนาะ
โอ้ย
ก็จักฟังยังมายัง
โอ้ย กูมานั่งฟังหยังวะเดี๋ยวนี้วะ
บางแตก
โอ้ย
ตี 5 มานกกระปูด
เออ
โอ้ ข้อยเซ็งขนาดเลย
เออ
ข้อยนึกว่าข้อยเป็นผู้เดียวเด้
ไผแน่ซั่นเป็น หยังไผ
<coughs> ข้อยก็นึกว่าข้อยเป็นผู้เดียว
เออ
เจ้าก็เป็นนำ
เป็นแล้วนะ กูมานั่งฟัง บ้าๆ บอๆ โอ้ย กูละงงว่ะ
เอาก็เว้าสู่ฟังเนาะ เรื่องหลอนเนาะ พอดำพอดีบ่ได้เว้าให้ฟังได้ เรื่องพวกนี้นะ
มานั่งฟังซื่อๆ น่ะ บ้าๆ บอๆ กูว่ามึงหลอนแท้ๆ หลอนแท้ๆ มึงอะ
หลอนอะไร
หลอนตั๊วเนาะ ไม่เล่นหลายนั่นแหละ
คนบ่อยนอนนะ มาเล่นได้ไง
เออ
คนปอดได้เนี่ย คนรับบ่นอน คนปอด
ปอดหยัง ปอด ปอดหายติล่ะ ปอดหายติล่ะ
ปอดหายแล้ว
เอ้ย เนาะ
รับผู้พันเนาะ
มานั่งฟังเรื่อง บ่เป็นเรื่อง โอ้ย